วันนี้นะวันนี้เราไปล่าชะโดใหญ่แบบ ไอ้แบงค์มันโปรโมทว่าใหญ่มากตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่น ไม่ได้
ใช่ป่ะครับ
เหลือเยอะเลยนะ
อุ้ย ไอ้กูเหนื่อยอีกแล้ว
มีอะไรติดไหมพี่แบงค์ สรุปแล้วแบงค์ได้น้ำป่ะ
お前はもう死んでいる。
เหมือนเปิดแบบวันว่างๆยกมาเข้าไปเลย เปิดแบบวันว่างๆ
โอ้ยใหญ่ เฮ้ยสาย มือสั่นเลยใหญ่จัด
สมคำล่ำลือ
ผมคำล่ำลือเจ้าถิ่นเขาบอกเจ้าถิ่นบอกว่า
ของจริง
ให้ไปหน้าวัดไปเส้นทางไปวัดนู่นปาล์มหนีไปอยู่นู่นหมดแล้ว
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษาอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ตื่นเช้าไปแล้วครับ แต่ก็สายแล้วนะ โทรป่วยแบงก์กัน โทรป่วยแบงก์กันไม่รู้มันตื่นเนี่ย ลืมไปตกชะโด นะฮะ ก็ เจอปีศาจแน่นอนวันนี้ อยากให้ตากล้องเห็นชะโดใหญ่ๆครับ
จัดไปครับ
เฮ้ยพอดีว่าเราไปเก่งซะด้วยดิ มึงไม่รับนี่บอกเลยนะ ชะโดกูจบเลย จากตัวใหญ่ๆนี่หายวับ โหลสวัสดีครับ โอ้นี่ครับเป็นพยานนะครับทุกคนนะครับนี่ยังไม่ตื่นเลยนะครับโอ้อ้าวอะไรครับเนี่ยปวดขาเฉย เจอ โอ้โหไอ้เก๊กเสียงไวจัด คนเรามันต้องมีสติฮะ คนเรา
ตี 5สาย
คนเราทำอะไรต้องมีสติฮะ ใช่ไหมโอ้ไปแนวบ่นอะไรเนี่ย โอเคเจอกันเฮ้ยโอ้คุณทำมาเป็นตั้งตัวได้แหมเพิ่งตื่นก็บอกเนี่ย อยู่ผมอยู่กับคนอย่างเงี้ยคุณจะให้ทำยังไงอ่ะ ให้ผมเป็นคนดีได้ยังไงเห็นไหม ตอนแรกยังโอ้สักพักอุ้ยอยู่ดีพูดดีเฉยเลยแบบตั้งสติไงบอกอ๋อเฮียถ่ายคลิป โอ้โหเรามันสายมีสติเนี่ยเจอกันเจอกัน โอ้แหมทำช้าชิบหาย โอ้
เฮียเฮีย
โอ้ย เดี๋ยววันนี้นะวันนี้เราไปล่าชะโดใหญ่แบบ ไอ้แบงค์มันโปรโมทว่าใหญ่มากตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่น ไม่ได้วันนี้ถ้าแม่งไม่มีนะ ต้องเล่นแม่งให้ยับเขามั่นใจอวดไว้เยอะเฮ้ยวันนี้ลองเหยื่อใหม่ด้วยเหยื่อพิสดารแต่เหยื่อเสียทรงนี้แม่ง เฟี้ยวจริง
โอเค
คนใช้ก็ต้องเฟี้ยวอ่ะ ไปเจอแบงค์กันเดี๋ยวเจอแบงค์กัน
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ย
ใครเป็นคนโทรนัด
ไอ้ ไม่จริงๆตอนแรกคนชวนคือใครจะหนุ่มเนี่ย จะหนุ่มและพี่อ๋อไอ้ตายก็แบบเหมือนพูดอไปด้วยแบงค์ไม่ได้พูดอะไรฮะ สักพักเมื่อคืนจะหนุ่มบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ เอ้าแล้วกูก็งงเลยกูว่าเอ้าแล้วให้ผมซื้อปลาดุกทำไมอะไรเงี้ยปุ๊บ ไอ้แบงค์อ่าน ไม่ตอบเลย <laughs> บอกไอ้เอ้ามากูได้ไง อยู่ดีต้องไปฮะ
เออ จริงๆเก่าอ่ะ
ไม่จริงๆอ่ะ
ไอ้ไปอ่ะมันไปอยู่แล้วแต่คือจะไม่ลงเรือไงก็คือจะอาจจะนั่งเฝ้าเหยื่อสดแล้วทำราคาส่งลูกค้า
ไม่ได้เต็มที่ฮะ
คนบนฝั่ง
แล้วดูดิ
ไอ้แล้วคนชวนก็ไม่ใช่กู ไอ้แล้วกูต้องไป
ฝากถึงคนชวนหน่อยไหมครับ
โอ้สตีนมากเลยทั้งคู่เลย
ตีนมาเลยคู่เลย
ตีนมากเลย
แล้วมาบอกตอนกลางคืนอ่ะตอนกี่ทุ่มก็ไม่รู้แหมกะให้มองไม่เห็นเลยไง กะแบบไม่ต้องให้มองเห็นไงกะแบบเนียนๆไงเอ้ยบอกแล้วนะผมบอกไปในกลุ่มแล้วแต่กูเห็นพอดีเรียบร้อยตอบปุ๊บจันแบงค์อ่านรู้เรื่อง ไอ้ไม่ได้รับแต่ต้องไปแล้ว
รับจบเฉย
รับจบเฉยไม่เข้ามาอ่านแล้วไงเข้ามาอ่านแล้วไง
ก็ต้องรับจบ
รับรู้เลย น่าสนนะครับหมายแบงค์ work อยู่แล้วนี่ชมนะ ชมไปก่อนเดี๋ยว มันบ่นทีหลังนะมาไม่ชมเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันคนดี อันนี้ คือกันเสือเนี่ยว่าไง เนี่ยอยู่ในบท ให้อยู่ในบทเลยเนี่ย
เจอทางตันนะครับ แหวกเข้าไป
เฮ้ย โอ้หนา ตรงนี้หนา ตรงนี้บางๆเลย โอ้โห ทั้งกะให้เล่นพุ่มใหญ่อย่างเดียวเลย โอเคไป ลุยต่อครับ
เฮีย เฮียเฮีย
เฮ้ย
น้ำมันหมดเหรอ
ใช่ป่ะครับ
เหลือเยอะเลยนะ
อุ้ย ไอ้กูเหนื่อยอีกแล้ว
มีอะไรติดไหมพี่แบงค์
ไอ้กูเหนื่อยอีกแล้วไง
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายยามเช้าครับนะฮะ คืออะไรนะเครื่องตัดไม่ติดเมื่อกี้ยังตัดไปปกติอยู่เลย สองทีติด ไม่ได้สตาร์ทนานสองทีติด แต่พอสตาร์ทแล้ว น้ำมันไหลลงระบบแล้ว เรียบร้อยแม่งไม่ติด อย่างนี้ก็เป็นไปได้
มาตีนแล้วอย่างเงี้ย แล้วไกลด้วยนะเครื่องไม่ติดอีกนะ
ไอ้แบงค์บอกเส้นจะยึดแล้วหลังเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยคันเร่ง
เมื่อกี้โอ้โหไอ้แบงค์สตาร์ทพัมพัมติดพอใช้ไปแล้วไม่ติด อะไรครับนั่น หัวร้อนเลย ไม่ได้หัวร้อนนะพลาดเอง เอ้า
มาแล้ว
เฮ้ย โอ้โหขอบคุณครับแต่แบงค์ครับ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยอยู่หาย สรุปแล้วพี่แบงค์ได้น้ำป่ะ
ไอ้
โอ้ ไอ้ เห
ทำอะไรตรงนี้
มือนเปิดแบบวันว่างๆยกหน้าเข้าไปเลย ไอ้ เปิดแบบวันว่างๆได้แต่กูไม่ว่าง
มีคนเห็นก็วนดีหาเลยนะจอดเมื่อกี้สัตว์เลย
ไอ้แบงค์ ไอ้ กูเป็นคนเดียวที่เห็นแบงค์เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ ว่าง เอ้ย ไอ้แจ๊ดโอ้โหวันว่าง พาวันว่าง
คันเร่งแม่งค้างไอ้หางเรือแม่งแบบว่าแม่งกระเด้งขึ้นมาไอ้ ถ้าเฮียแบบตบก็ไม่ได้ผู้ผัดตบนี่โคตรฮาเลยเฮียเรือแม่งได้มีมเลยวันเนี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮียเฮีย เฮีย
ไอ้แบงค์พาวันว่างๆไง <laughs> กูเห็นแล้วแบบเหมือนเครื่องเรือมันค้างเลยแล้วมันก็วู้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้กูว่างๆเอาผักตบเลย
เมื่อกี้พลาดแล้ว
เมื่อกี้อุบัติเหตุทางน้ำนิดหน่อยครับ
น้ำขึ้นยับเลย โอ้โหจบแล้ว
สภาพน้ำไม่ดีใช่ไหม
น้ำไม่ค่อยดีน้ำไม่ดีเลยครับช่วงนี้ก็คือน้ำมันเยอะไว้ง่ายน้ำแม่งขึ้นเป็นเมตรเลยแบงค์บอกว่าช่วงนั้นนี่ความลึกนี่ประมาณ80 เมตร โหบอกว่าบ้านมึงอยู่ทะเลเหรอวะไอ้แบงค์ แบงค์บอกใช่ บอกอะไรครับนั่น
ไปเรื่อยแล้ว
<laughs> อะไร
เฮียเฮียเฮีย
โอ้ ก็ตึงอยู่นะ ก็ตึงอยู่แต่ต้นเล็กก็เยอะ
ลองดูก็ได้มันท่วมนึงไม่เหรอ
นิดเดียวเองเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ชอบไม่
โอเค
ชอบ
ขออนุญาตยืนครับผม อ๋อ แถวนี้แคบสุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหจับให้มั่นเลยนะ
<laughs> ผมกำลังยืนเลย
จับให้มั่นเลยนะ พร้อมโดด เล็กแล้วเล็กแล้ว
แหวกอีกแล้ว ข้างหน้ามันหนา
หน้าหนาพี่แบงค์
รอดแล้ว
แทงไม้แทงไม้ระวัง
รอดจนได้อ๋อไปได้อีก
โอ้อยู่เฮ้ยอยู่นู้น เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
มีทางซ้ายทางขวา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายดีกว่าเพราะทางขวาเป็นต้นไม้
เมื่อกี้ไม่ทันโทษที
ฮะ
หยิบไม่ทัน
เฮียเฮียเฮีย
โอ้ย
ใหญ่
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยสายยังอยู่ อยู่ด้วยติด ทันปะ
เดี๋ยวกูไม่ได้ ใหญ่ ใหญ่แบบ
เดี๋ยวปลายคันเกี่ยวสายด้วยดิ ขาดเลย
ขาดเลยแต่
ขาดแบบขาดง่ายๆเลย
ปลายเกี่ยวดิ ขนาดเบรกอ่อนแล้วเนี่ย นี่ไง
ไม่ใช่
สองดูดิ
เอา
โอ้ ใหญ่สัส
เข้าโป๊ะเลยอะ แต่มือสั่นเลยใหญ่จัด
สมคำล่ำลือ
ผมคำล่ำลือเจ้าถิ่นเขาบอกเจ้าถิ่นบอกว่า
ของจริง
ให้ไปหน้าวัดไปเส้นทางไปวัดนู่นปาล์มหนีไปอยู่นู่นหมดแล้ว วัดเขาจึงเลย
ไปหาข้าวกินดีกว่าหิวข้าวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวครึ่งบ่ายค่อยตกผมเป็นคนแบบ ชิวๆปล่อยไปก่อนปล่อยให้แบงค์โดนไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวขึ้นมาโชว์ให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนของผมอ่ะ
เฮียเฮียเฮีย
ต่อรอบสอง นะครับบ่ายสาม เมื่อกี้โอ้โหตอนขึ้นไปจะย้ายหมายไม่ไหวว่ะเหี้ยมันโคตรง่วง
ชน
ชนไททานิก โอเคดังปึก จอดเลย จอดเรือ
มันเป็นระบบเบรก
โอ้โหอะไรวะนะ
เบรกขึ้นเลยเนาะ
เรืออย่างเท่ครับ
บึ้มปลาสามตัว คิดไว้นี่โมบายให้หน้าประตูบ้าน
กินเป็นฝูงกินเป็นฝูง
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยนี่นี่นี่ ใช่ไหม พ่อมึงตกมาติดเลย แต่มันไม่ค่อยมีของให้เลือก ในนั้นกูก็ซื้อเยอะไอ้ แค่ ไป
อย่างใหญ่
ว้าว
ขึ้นเหนือปลาทะเล
ดิ อุ้ย
ที่ไหน
ข้างหน้าเลยอ๋อจงอางเปล่า
เฮ้ย
จงอางเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยตัวใหญ่เอ้ยนกไอ้ เอ้ย โอ้
อาจจะขี่เข้ามาใกล้ๆเฮียกรีดแล้วเฮ้ย วันนี้มันไม่มีสาระอยู่แล้วไอ้เทนเนี่ย เกลียนแม่งก็เลย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
1 hour later.
วันนี้มืดอีกแล้วพลาดนะฮะวันนี้ไต่แบงค์พลาด
ครับไหน
ตัวใหญ่โคตรใหญ่เลย
สัมภาษณ์ไตแบงค์ พลาดครับผม
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
โดนสับปีหลาดเอาสายไปกิน
ปกติเลยนะ
ปกติไม่ค่อยพลาดนะครับ
ไม่เคยพลาดแต่กูเห็นคาตาเลยระเบิดตุ้มเลยแม่ง
ใช่ ระเบิดตุ้มเลยวันนี้
กระจุยเลยอ่ะแบบ
ไม่ได้สู้เลย
มันไม่ได้จริงว่ะ PE มันใหญ่ไม่พอ สำคัญนะสำคัญเหมือน
Okay.
แต่ตัวนั้นใหญ่
กันว่าเราอยากไปได้ปีศาจแต่เราก็ต้องพร้อมด้วย
ใช่
คันพร้อมลอกพร้อมแต่สาย มันดันเป็น PE 2ถ้าเป็น PE 3เนี่ยผมว่าน่าจะได้ตัวผมว่านะอันนี้ผมพูดเลย
เซตเบรกด้วย
มันกัดแม่นมากคือมันกัดแล้วมันกัดแล้วอ่ะคือเข้าแล้วเต็มอ่ะแต่คือแค่สายอ่ะมันไม่ไหวคือแม่งระเบิดแบบเชี่ยเสียดายชิบเป่ง
มันเป็นความเคยชินระหว่างคัน10 20อะเฮีย
แล้วมันใหญ่ด้วย
พอเราเปลี่ยนมาใช้เป็น16 3 30อะมันเหมือนมันต้องเซตเบรกให้มัน balance กับคันด้วย พอคันมันแข็งตึงๆคือพอคันมันแข็งแล้วพอเบรกแบบ มันไม่ถึงอ่ะมันก็เหมือนแรงดึงมันก็เยอะขึ้นนะครับอันนี้ผมคิดเองนะ
Okay.
ก็มาจากไอ้
มีส่วน
ศาสตราจารย์โรตารัวเซ็กฟอร์ด
อ๋อใครวะ
ไอ้นี่ไงศาสตราจารย์โรตารัวเซ็กฟอร์ดไง
คือใครวะ
ใครวะ พอ
อะไร
ฝากถึงนักบิด
ฝากถึง เด็กแว้นหน่อยนะ เด็กแว้นหนุ่มกับเด็กแว้นต่ายนะครับนัดอย่างดีแม่งไอ้คนที่ไม่นัดมารวมกันเฉย
กูไม่ได้เป็นคนนัดเลย
ไอ้แบงค์
มาเฉย
พูด
กูไม่ได้พูดเลยสักคำเลยกูต้องมาเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
พูดเฮีย ไม่คำตอบก็คือว่าไงอยู่ดีๆก็บอกว่าไม่ไปชิบหาย
เออ
ไอ้เนี่ยไอ้แบงค์อ่านกูรู้แล้วไอ้อ่านแล้วไม่ตอบเลยไม่ตอบเลยแสดงว่ากูแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาใหม่
Okay.
รอบหน้าค่อยเอาใหม่จะหนุ่มใส่ชิ่งต้องจำไว้ อ่ะกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยอย่าลืมนะจ๊ะฝากด้วยนะโอเครู้เรื่อง ปักแยบแยบ